จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลกระทบต่อประชาชนผู้มีรายได้น้อยจำนวนมาก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี มีความห่วงใยต่อประชาชนในสถานการณ์ดังกล่าว จึงมอบหมายให้แต่ละหน่วยงานดำเนินการช่วยเหลือประชาชนตามภารกิจเป็นการเร่งด่วน ด้านนายจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จึงมอบนโยบายให้การเคหะแห่งชาติหาแนวทางช่วยเหลือประชาชนที่อยู่อาศัยในโครงการของการเคหะแห่งชาติดังนี้ 1. แจกอาหารปรุงสุกและน้ำดื่มจำนวน 10,000 ชุดใน 10 พื้นที่ ตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 16 กรกฎาคม 2564 ได้แก่โครงการเคหะชุมชนคลองจันทน์ เคหะชุมชนรามคำแหง เคหะชุมชนร่มเกล้า เคหะชุมชนทุ่งสองห้อง เคหะชุมชนห้วยขวาง เคหะชุมชนบ่อนไก่ เคหะชุมชนบางขุนเทียน เคหะชุมชนดินแดงและบ้านเอื้ออาทรพหลโยธินกิโลเมตรที่ 44 2. แจกอาหารปรุงสุกและน้ำดื่มเพิ่มเติมจำนวน 10,000 ชุด ในโครงการที่อยู่อาศัยของการเคหะแห่งชาติในพื้นที่ 8 จังหวัด ตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคม ถึง 11 สิงหาคม 2564 ได้แก่กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา สมุทรสาคร นครปฐม ชลบุรี และสงขลา 3. แจกถุงยังชีพจำนวน 943 ชุด ให้กับกลุ่มเปราะบาง ประกอบด้วย เด็ก ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง และคนพิการ รวมถึงผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 และผู้ที่ต้องกักตัวในชุมชนของการเคหะแห่งชาติ 4. ดำเนินการพ่นยาฆ่าเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่โครงการอาคารเช่าจำนวน 99 อาคารใน 3 พื้นที่ ได้แก่ โครงการเคหะชุมชนดินแดง ประกอบด้วยโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงระยะที่ 1 แปลง G โครงการเคหะชุมชนดินแดง 1 และ 2 จำนวน 83 อาคาร โครงการอาคารเช่าหนองจอก 10 อาคาร และโครงการเคหะชุมชนอเงิน 1 อาคาร 5. ดำเนินการเปิดให้บริการศูนย์พักพิงพักคอย ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2564 สำหรับให้ความช่วยเหลือผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ต้องการแยกตนเองจากครอบครัวจำนวน 13 ชุมชน สามารถรองรับได้ 518 เตียง โดยใช้พื้นที่ของศูนย์ชุมชนมาจัดตั้งศูนย์ดังกล่าว ได้แก่ บ้านเอื้ออาทรนครชัยศรีท่าตำหนัก บ้านเอื้ออาทรพุทธมณฑลสาย 5 หลังองค์พระ บ้านเอื้ออาทรปทุมธานีลาดหลุมแก้ว บ้านเอื้ออาทรบางขุนเทียนแสมดำ บ้านเอื้ออาทรบางขุนเทียน 1 2 และ 3 บ้านเอื้ออาทรเทพรักษ์ 3 บ้านเอื้ออาทรขจรวิทย์บางปู บ้านเอื้ออาทรสมุทรปราการ บางนากิโลเมตรที่ 16 บ้านเอื้ออาทรวัดสาขลา และโครงการเมืองใหม่บางพลี